ปุ่นแดงเครื่องยุ่งกินได้ป่ะนุก
เอาออกก่อน
เอาออกเลยเดี๋ยวกินไม่ได้ของนุก
เอาออกแล้ว
เอามา
ใส่อย่างนี้ป่ะใส่บัก ทั่วลิสง ไม่อย่างนี้จอบยังนี่
โอ้ย
ไหน
มาถ่าย
จอบยัง
เขา
แหลก
เอาไหนเฮ้ยกูจะกูตบหัวทิ่ม
หมอ
บักทั่วไหมอย่างนี้ ปลานี่กันก้นกูซิมก่อน
เฮ้ย
ให้มาซิมน้ำแน่ย่านไปเลยลื่นเถอะได้
มึงได้กูเลยรุ่นมันลูก
เออ
มาหาเอ้ยมีแขวกินเลย
น่าว่า
อุ้ยปลาไหม
นี่
อุ้ยกูซิมเหมือนกัน
จัดหนักจัดเต็ม
ซิมแมงเบิดเอา
เอา
ครับ
แม่นแนวบ่นี่
ใส่กุ้งอีกใส่กุ้งอีก
ตัง
โคเล่ขึ้น แงงแบบ ขยำขยำขยำโคเล่โคเล่โคเล่
กิน
เฮ็ดไก่ทอดกินหน่อยหนูเนาะ
นี่
เฮ็ดไก่ทอดกิน
งาม
เออหน้ามีเนาะ
เออ
กูทนอย่างเดียวกูอยาก
ปลามาลงกิน
โอ้ จางใส่ปลาแดกอีกหน่อยนึงเติมอีกหน่อยนึง
เงี้ยเงี้ย
ใส่ปลาแดกมันยังแซ่บก็ต้องเอาน้ำปลา
จบ
เดี๋ยวฟันร่วง กูตบฟันร่วงเลย เดี๋ยวกูซิมมนุก
ไอ้ก๊อก
เดี๋ยวซิมกัน
ไอ้ก๊อก
โอเค
ไอ้ย้อย
พอดีแล้ว เตรียมพร้อมกิน มากินเอานก ข้าวโอ้ยก้อยกับปุ้น
เดี๋ยวจะเจอ
กินไปก่อนกินไปก่อน โอ้ยข้ามตาสด เห็นอดเอาแล้วเหรอพี่ อดเอา เฮ็ดจังไหนกูอดเอา อยากก็ต้องอดเอา
ร้อยแล้ว
เบิดแล้วเฮ็ดจังไดล่ะ เฮ็ดจังไดล่ะค่ะกินเบิดแล้ว
นำ
ผู้ใดล่ะกินเหมือนมึงกันน่ะพูดว่าแม่นบอกกินเหมือนมัน
ก่อน
ฮะ แซ่บบ่หนู
ลูกพี่กินเนื้อได้จ้ะ
แซ่บบ่หนูบ่เผ็ดบ่ เผ็ดแน่อยู่เด้เอ้ยให้เอาอันนี้กินเขาได้บ่วะ ถ้ากิน
เอาได้ปะ
ว่าเขา
ได้
เวียนไอ้สูกินโดยเฉพาะได้หนูบ่ได้กินน้ำเลยเดี๋ยวนี้
เนื้อได้ป่ะ โอ้ เร็ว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 มาหาน้ำ
เปล่าให้น้ำ
จังแซ่บ
เผ็ดแล้วตอนกินอ่ะตายตาย
เอาเร็วเร็ว
เอาตกลงกันก่อนสิกินข้าวหยังนี่
บ่หรอก
สนุก
เห็นอยู่บ่ ข้อดีๆล่ะ
บูกินน้ำสองแก้วเพิ่น
กำลังกินเผ็ดแน่เลยอยู่นุก
บ่แม่นดอกแบบว่าอยากไอ้เห็นหมู่เจ้ากิน
ตัวนำไปสองแก้ว
ปกติ